Google Chrome อะไรก็ได้ <laughs> เปิดแล้วออกนะฮะกำลังโหลดอยู่ แล้วเข้า Google นะฮะแล้วทีนี้เราก็พิมพ์ไปว่า OPRunner นะฮะโอเค นี้ก็ทำการเข้า Facebook ของเขานะฮะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นวิธีการลงเกมนะครับ โอเค แล้วก็รอก่อนนะเน็ตกะ เน็ตไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เน็ต GOT ตอนนี้เราก็พอเข้ามาในเว็บแล้วเราก็กดลงดาวน์โหลดนะฮะ ทีนี้มันก็จะทำการเข้าสู่เว็บดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็รอก่อน นี่ครับตอนนี้มันก็กำลังโหลดอยู่นะฮะในกูกะ เน็ตบางคนอาจจะแบบมาถึงปุ๊บเสร็จเลยฮะก็รอหน่อยครับ ขออภัยในความกากของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ไม่สบายนะฮะ อ๋อโอเคมาละแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ แล้วมันก็จะมี ไอดาวน์โหลดตัวเกมปัจจุบันกับ ดาวน์โหลดไอตัว V4 ไว้รออ่ะ คือตัวปัจจุบันก็โหลดไปเลยครับ เอาทีนี้ก็ไอตัว V4 นี่ ในภายภาคหน้าเขาอาจจะใช้ตัวนี้แทนไอตัวเก่าก็ได้ไอตัวปัจจุบันนี่แหละ ทีนี้พอเราโหลดตัวปัจจุบันเสร็จแล้วเราก็ต้องโหลดตัว login ด้วยนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะฮะแล้วก็มีตัว login ด้วย โอเคพอเราโหลดตัวปัจจุบัน เราโหลดละนะเราก็มาถึงขั้นตอนการลงเกมแล้วกัน แล้วก็เปิดไอตัวที่เราโหลดมาแหละไอตัวลงเกมอ่ะ ทีนี้ก็ทำการกด install นะฮะ ปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะฮะหากไฟล์เสียให้ลงไหนนะฮะแล้วก็เบลเลือกที่ลงนะฮะ ของผมเอาลงนี้แล้วกันกด install ไป นี้เราก็รอมันจนกว่ามันจะไอโหลดเสร็จนะฮะ ถ้าโหลดเสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมีกด finish แล้วก็กดไปนะฮะแต่อันนี้ผมมีอยู่แล้วผมกด cancel แล้วกัน กด Google Chrome ไป เนี่ยถ้าทำการโหลดไอตัวเข้าเกมนะฮะโอเค แล้วก็โหลดมา กดเริ่มดาวน์โหลดโอเคนะฮะ นี่กดเปิดครับ เราก็รอหน่อยนะฮะ ที่เปิดโดยไฟล์ 7-Zip หรืออะไรวะ WinRAR นะฮะ ไม่งั้นใช้ไม่ได้ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์เกมที่เราลงไว้นะครับ ก็ดีครับ แต่เราเปิดมาแล้ว ทีนี้เราก็รอไฟล์ไฟล์ที่ผมสั่งให้มันเปิดเมื่อกี้เปิดแล้ว เรารอฮะ ทีนี้เราก็ลากไอ้โฟลเดอร์ทั้งหมดในไฟล์มาใส่ในโฟลเดอร์เกมนะฮะ ทุกไฟล์ทุกไฟล์ใน 7-Zip แบบมาใส่ในโฟลเดอร์เกมนะฮะ กด move and replace ไปนะ อันนี้ผมมีอยู่แล้วผมเลยต้องกดนี้แหละไม่เป็นไรหรอก บางคนก็อาจจะไม่ต้องกดก็ได้ นะฮะก็เสร็จสิ้นแล้ววันนี้ก็